Hi ค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ ตอนนี้นะคะเฟิร์นอยู่ที่จังหวัดลำพูนนะคะ ก็คือมางานแต่งพี่ชาย เรากำลังเดินซื้อเสื้อผ้ากันนะคะ เพื่อที่จะใส่ในงานแต่งภาคเหนือกันค่ะ ตื่นเต้นมากเฟิร์นแบบฉันจะแต่งมาแบบกาสลอง ซึ่งพอเฟิร์นมาเห็นแล้วใช่ไหมเฟิร์นก็แบบเลือกไม่ถูกเลยอ่ะ มันแบบมันมีเยอะมาก มันมีหลายแบบหลายแนวมาก ตอนแรกที่แบบว่าบอกว่าจะแต่งเป็นกาสลองใช่ไหม แต่พอแบบมาดูแล้วมันก็มีสวยๆเยอะมากเลย โอเคค่ะ ในระหว่างที่แบบว่าซื้อของกันอยู่นะคะ ก็ได้รู้วัฒนธรรมใหม่ของคนภาคเหนือนะคะ ก็คือหิวแล้วก็กินข้าวกันตรงนี้เลย
จกเลย
กินอะไรกันครับเนี่ย
ปลายัดไส้พริก
โอ้ เพิ่งเคยเห็น แล้วก็อันนี้น้ำพริกหนุ่ม
ปลาร้า
อ้าว เหมือนหนุ่มเลยอะ ล้ำก็
ลำขนาดเจ้า
<laughs> โอเค เดี๋ยวเฟิร์นต้องขอไปจกด้วยก่อนนะคะ
ปลาสดดีนะ ดีไหม
อืม การที่เรายืนกินอย่างนี้คือเรื่องปกติเหรอ ปกติปะ
ปกติ
อ๋อ
เพราะเราหิว
<laughs> หลังจากที่เราจกข้าวกันที่ริมกำแพงเสร็จเรียบร้อยนะคะ
ก็ได้มากราบไหว้ขอพรที่อนุสาวรีย์พระนางจามเทวีนะคะ เขาบอกว่าถ้าเกิดว่ามาที่จังหวัดลำพูนเนี่ยอย่าลืมมาไหว้พระนางจามเทวีกันด้วยนะ ชาวบ้านแถวนี้นะคะเขาก็แนะนำด้วยว่าให้เฟิร์นเนี่ยมาตอนกลางคืนด้วยนะคะ เขาบอกว่าตอนกลางคืนเนี่ยจะมีแสงสีสวยมาก ประดับไปด้วยโคมที่ทุกคนนะคะ มาเขียนขอพรพระนางจามเทวีที่นี่กันค่ะ ภารกิจวันแรกที่มาถึงลำพูนของเฟิร์นก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคนได้มาไหว้พระนางจามเทวีได้ซื้อเสื้อผ้าซื้อของนะคะ เตรียมที่จะเจอกันในวันงานพรุ่งนี้นะคะ
อยู่บางนาก็จะกลับบางโพอยู่บางห้วยก็จะกลับบางโพ อยู่บางห้องก็จะกลับบางโพอยู่บางซื่อก็จะกลับบางโพ ผู้อ่านและลงความเห็นว่าเขียนเด่นแต่มีความที่หนูยังเขียนบ่เสร็จ สร้างประเพณีไปขอพรให้พญาสุขใจ ว่าเจเดียวขอให้สองเรานี้รักกันตลอดไปบอก
เช้าวันใหม่วันนี้นะคะ เราก็ได้มาไหว้พระขอพรที่วัดพระธาตุหริภุญชัยนะคะ เขาบอกว่าวัดนี้เนี่ยเป็นวัดที่อยู่คู่บ้านคู่เมืองของชาวเมืองลำพูนมานานมากๆนับพันปีเลย เป็นครั้งแรกที่เฟิร์นได้มาจังหวัดลำพูนด้วยนะคะ ก็เลยไม่พลาดที่จะแวะมาไหว้พระมาขอพร จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่คู่บ้านคู่เมืองของชาวลำพูนค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็แอบเลยเถิดขึ้นไปเชียงใหม่อยู่แป๊บหนึ่งอยากจะบอกว่าคิดถึงจังหวัดนี้มากๆเลยค่ะ เราก็ได้ไปเช็คอินนะคะ ถ่ายรูปคู่กับนกพิราบแบบนี้ที่ประตูท่าแพนะ แล้วก็แวะทานข้าวนะคะ ที่ร้านเขยเจียงใหม่ค่ะ โอเคค่ะทุกคน คลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ ก็จะมีประมาณนี้ ก็เป็นคลิปที่เฟิร์นมางานแต่งของพี่ชายนะคะ ที่เป็นญาติกันเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน ก็เลยเก็บบรรยากาศให้ทุกคนมาดูด้วย ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปก่อนๆหรือคลิปเก่าๆนะคะ ก็เข้าไปดูได้นะ ฝากกดติดตาม คอมเมนต์อยากให้เฟิร์นทำอะไรหรือไปไหนอะไรยังไงก็บอกกันได้เลยนะคะ โอเค วันนี้ไปแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะคะ เฟิร์นก็เดินทางกลับรังสิตนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนนะ วันนี้มันเป็นวันเกิดฉันนี่ สรุปคือเปลี่ยนแผนแวะฉลองวันเกิดฉันที่จังหวัดกำแพงเพชรอีกหนึ่งคืนจ้า
เดี๋ยวพอซาลาเปาแล้วมันเป่าใส่มันแตก มันเป่าอ่ะ ไม่รู้พี่เป้ซื้อมา เป่าแล้วมันก็ยิง อันนี้ก่อน